สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชาคริสาฝูครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งครับวันนี้จะมาประดิษฐ์โคมไฟรูปดาวนะครับมาดูวัสดุกัน มีไม้ I-Tim ไม้ I-Tim สี แล้วแต่ทุกคนนะครับที่ชอบนะคะไม้ I-Tim สีหรือไม้ I-Tim ธรรมดานะครับ กรรไกร ปืนกาวร้อน ขั้วไฟ แล้วก็หลอดไฟนะครับ ใช้สีอะไรก็ได้นะครับเริ่มจากฐานกันนะครับเอาไม้ I-Tim มาติดกันนะคะ จนกว่าจะครบ ยี่สิบสอง อันนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ได้แล้วค่ะนี่ค่ะสองอันค่ะเนี่ย ต่อไปก็เอาไม้ I-Tim มาต่อกันนะคะ ปกติไม้ I-Tim แต่เราเท่านี้นะคะเนี่ยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาไม้ I-Tim มาติดกันนะคะ นี่ค่ะ จนกว่าจะถึงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด สิบห้า อันนะคะ ตรงนี้หก ตรงนี้หกนะคะ แล้วเราจะเว้นตรงกลางไว้สามอันนะคะ เพื่อจะได้ติดตั้งขั้วไฟนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาสองอันนี้มาติดนี่ค่ะ มาติดด้วยกันค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดไม้พิมพ์ฝั่งละสี่อันนะคะ ตรงกลางเว้นไว้นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ เราจะมาทำรูปดาวกันนะคะ เราใช้ไม้ I-Tim สามอันนะคะ มาต่อเป็นสามเหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะจะมาต่อกันเป็นแบบนี้นะคะ สลับกันไปมานะคะ ได้หลายๆอันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะติดหลอดไฟกันนะคะ ติดหลอดไฟให้แน่นด้วยนะคะ ต่อไปก็ทำรูปดาวกันนะคะ เอาสีไหนลงก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ ให้เลยหลอดไฟด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ให้เลยหลอดไฟค่ะ เราจะมาเทสโคมไฟกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็เปิดฝาได้นะคะ เพื่อที่สามารถ สามารถอะไรคะ ใช่ค่ะ สามารถเปลี่ยนหลอดไฟได้นะคะ แล้วก็สามารถปิดได้ด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ